กระแสมาลัยทงมาลัยทิพย์นะคะ ลบไปเลยค่ะพี่น้อง หลังจากที่มีกระแสมาว่าอุ๋งอิ๋งหรือว่าหลายๆ คนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มาลัยทิพย์ แล้วก็ว่าอุ๋งอิ๋งได้มาลัยทิพย์เป็นหยังคือได้ซุมื้อแท้ ได้หลายซุมื้อ ได้มาแล้ว เอาให้แล้วเอากลับคืนหม่องเก่า มีหลายกระแสพี่น้องที่เขามาเว้า แล้วก็จะบอกว่ากระแสมาลัยทิพย์นะคะ ลบไปค่ะ เพราะว่าล่าสุดค่ะแม่หน่อยนะคะ ออกมานับเงินค่ะพี่น้อง ออกมานั่งนับเงินนะคะ เผยโมเมนต์นั่งนับตังค์เลยค่ะ นั่งแกะแม็กเนี่ยนะคะ ออกจากมาลัยนั่งนับเงินทิพย์ที่พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีเอาให้อยู่หน้าเวทีนี่นะคะพี่น้อง เอามากองใส่กันแล้วก็เอามานับให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ ทางคุณกานต์ชัยนะคะ ลำเพลินออฟฟิเชียลก็ได้โพสต์ลง นั่งนับสดๆ เลยพี่น้อง เอาเครื่องนับเงินมานับใจหีดนี่แหละค่ะ ก็คือเป็นการนับเงินเพื่อที่จะเอาเงินไปจ่ายค่าช่างเฮ็ดบ้าน ไปจ่ายให้ช่างเฮ็ดบ้าน เพราะว่าตอนนี้บ้านของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็ไปได้หลายเปอร์เซ็นต์แล้ว ตอนนี้ก็เป็นการจ่ายค่าบ้านนะคะ เห็นว่าจ่ายช่างไปแล้วครึ่งหนึ่งของบ้าน ไม่น่าจะทิพย์นะคะ เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็คือจ่ายไปแล้วนะคะ 1,320,000 บาท จ่ายเป็นห้างวด เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็คือจ่ายไปแล้วครึ่งหนึ่ง แล้วเมื่อวานที่นั่งนับกันนะคะ คือแบบเงินเป็นปึกเป็นปึก ผู้ใดที่ว่ามาลัยทิพย์ ผู้ใดที่มักว่าให้น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ กรุณามาเบิ่งคลิปนี้ หรือว่าไปเบิ่งคลิปที่เพิ่นนั่งนับเงินค่ะพี่น้อง ว่ามันแบบอลังการแค่ไหน พวงมาลัยทุกพวงที่น้องอุ๋งอิ๋งได้มา เงินทุกบาทที่น้องอุ๋งอิ๋งไหว้อยู่หน้าเวทีนี่นะคะ ให้ยามใดน้องก็ไหว้ยามนั้น ไหว้เป็นหมื่นเทื่อแสนเทื่อค่ะพี่น้อง รวมๆ กันมาเนี่ย ก็คือได้เงินเยอะมากๆ กระแสที่บอกว่าเห็นในกลุ่มกลุ่มหนึ่งเนาะ ชอบบอกว่า มาลัยเนี่ยของจริงไหมครับ มาลัยทิพย์ไหม ทำไมได้เยอะผิดปกติ อย่างนั้นอย่างนี้ ทำไมมาลัยเหมือนเดิม เหมือนอันเดิมจัง อันเก่าจัง พี่น้องไปดูในคลิปที่เขาเอามาแกะให้ดูสดๆ นั่งนับกันเงินเป็นปึกเป็นปึกอยู่ในตะกร้า แม่หน่อยนั่งนับเลย เพราะว่ามื้อวานมื้อก่อนนี้อุ๋งอิ๋งก็น่าจะได้พักงานนะคะ บ่ได้ไปเฮ็ดงาน ก็ได้มีโอกาสกลับบ้านไปเยี่ยมบ้านนะคะ แล้วก็นั่งนับเงินไปเบิ่งบ้านไปตรวจบ้าน บ้านที่กำลังสร้างมาอยู่นี่ก็คืบหน้าไปได้หลายเปอร์เซ็นต์แล้ว โมเมนต์การนั่งนับเงินนี่ก็เป็นโมเมนต์ที่รู้สึกว่าจะน่ารัก เห็นแล้วเอฟซีก็ต่างมีความสุข เพราะว่ามันเป็นเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงน้องจริงๆ ไม่ใช่เงินที่ทุกคนว่าทิพย์อย่างนั้นอย่างนี้ น้องเฮ็ดทุกอย่างด้วยน้ำพักน้ำแรง แม้แต่บ้านของน้องนะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์ก็มาจาก แรงซัพพอร์ตจากพ่อๆ แม่ๆ FC ที่ทำให้น้องมีวันนี้ ค่าบ้านเพิ่นนะคะก็ 3 ล้านกว่าบาท จ่ายไปแล้วล้านกว่าบาทก็ครึ่งหนึ่งแล้ว สิทิปมาแต่ไสค่ะ มันบ่แม่นเด้อค่ะ ผู้ใดที่คิดว่ามาลัยทิพย์ก็คือคิดใหม่ ไปเบิ่งเพิ่นนั่งแกะค่ะ คือเยอะมาก สาวเนยเห็นแล้วถึงกับแบบโอ้ยดีใจนำน้อง ถึงขั้นเอาเครื่องนับเงินมานับ เพราะว่ามันหลายอีหลี ไว้สิขึ้นรูปพี่น้องเบิ่งว่า มันเยอะแค่ไหนเงินที่มานั่งนับแล้ว พวงมาลัยนั่งแกะจริงๆ จังๆ นั่งแกะอ้อมวงกันห้าหกคนนี่แหละค่ะพี่น้อง นั่งแกะใจฮีดนี่แหละค่ะ ก็คือปังมากๆ แล้วช่วงนี้กะน้องมันก็ใกล้ปิดฤดูกาล น้องก็รู้สึกว่าสิได้มาลัยรางวัลน้ำใจจากพ่อๆ แม่ๆ เยอะ แล้วน้องก็เก็บไว้ทุกบาททุกสตางค์นะคะ น้องไม่ได้ไปเอาไปทำอะไรฟุ่มเฟือยเลย ทุกบาทที่พ่อๆ แม่ๆ ให้ ที่ให้ด้วยความรักที่ให้น้องนะคะ น้องก็เอาไปทำบ้าน สร้างบ้าน เอาไปจ่ายค่างวดบ้านนะคะ เฮ็ดบ้านต่อเติมบ้านจักหน่อย คันบ้านแล้วๆ ก็จะเอาเงินไปรีโนเวท ไปซื้อของเข้าบงเข้าบ้าน ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวเลยจริงๆ ไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง บ่ได้เอาเงินไปซื้อของหรู กินหรูอยู่แพง น้องก็ใช้ชีวิตอย่างคนปกติคือเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง นั่นก็ฝากไว้นำ สำหรับมื้อนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้สำหรับคนที่คิดว่าน้องได้มาลัยทิพย์นะคะ ก็กรุณาเบิ่งนะคะว่าสิ่งที่น้องทำ น้องทำจริงๆ น้องได้จริงๆ แล้วก็น้องเอาเงินจากมาลัยมาสร้างบ้านจริงๆ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้คำว่าสวัสดีค่ะ